อ้าให้มันกว้างๆหน่อยนะครับ ถ้ามันโตกว่าแหวนนะครับ ทีนี้มาสังเกตตรงนี้นะครับ ผมก็ให้อยู่ระหว่างเสาเห็นไหมครับ เพื่อจะหมุนซ้ายขวาได้ ก็ อ่าหมุนเข้าไป เอานิ้ว เอานิ้วล็อกอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ หัวมือกดไว้ ไม่ให้มันหมุน นะครับ ทีนี้ เราก็ไปดูฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่าประกับก้านสูบมันตรงไหม พอประกับก้านสูบตรงแล้วเราก็ เคาะให้ปาก ปอกรัดแหวนเนี่ยแนบ แนบกับปลอกสูบก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้แหวนมันดีดออกนะครับ ถ้ามันห่างแหวนมันจะดีดออกก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใช้ด้ามค้อนนี่ต้องเป็นพลาสติกหรือไม้ก็ได้นะครับ อ่า ค่อยๆส่งเข้าไป นะครับ ส่งเข้าไป พอส่งเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราจะไปขันประกับก้านสูบใส่ฝั่งโน้น เราก็ต้องดันให้ไปอยู่ศูนย์ใต้ล่าง นะครับ นะครับ ดันเข้าไปอยู่จุดต่ำสุดครับ อ่า ทีนี้เราจะมาใส่ประกับก้านสูบ นะครับ มาสังเกตประกับก้านสูบปุ๊บเราก็จะเอาด้านลูกศรเนี่ยขึ้นบน นะครับ เอาด้านลูกศรขึ้นบน ก่อนอื่นเราต้องมาตรวจเช็คด้วยนะว่าเบริ่งที่เราใส่เนี่ยนะครับนะตรงข้างในเนี่ยมันเลื่อนหรือเปล่านะครับ ถ้ามันเลื่อนเราต้องจัดให้มันตรงก่อนนะครับ เพราะบางทีเรากระแทกแรงเกินไปอย่างเงี้ยมันจะเลื่อนนะครับ แล้วก็ชโลมน้ำมัน ข้างในก็